ครับมื้อนี้นะครับเด้อเปิดคลิปมาผมอยู่หอพระแก้วนะครับหอพระแก้วเวียงจันทน์นะครับสปปลาวนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นอ่าสถานที่นะครับจำลองนะครับเนาะอืมนี่ครับหอพระแก้วนะครับเนาะเป็นหอพระแก้วมรกตที่อยู่สปปลาวนะครับพี่น้องเนาะมีพามาเบิ่งครับนะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆเพราะว่าข้างในเขาบ่ให้ถ่ายรูปนะครับเนาะนี่ครับสถานที่นะครับมื้อนี้เจลินกับประคำพามาเบิ่งครับพายางนะครับเนาะ นะครับสถานที่นะครับมีพระพุทธรูปโบราณนะครับ อายุหลายร้อยปีเลยครับนะครับอายุหลายร้อยปีนะครับนะครับแผ่นต่างๆนะครับ เป็นศิลาจารึกด้านต่างๆนะครับนะนะครับจารึกไว้นะครับเนาะนะครับของเป็นของเก่าของแก่ครับของมรดกอันล้ำค่าเลยนะครับนะของพี่น้องสปปลาวนะครับเนาะนี่นะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าหอพระแก้วนะครับนะครับพระแก้วห้ามจับพระพุทธรูปนะครับอืมนี่ครับเป็นศิลาจารึกนะครับ บนแท่นต่างๆนะครับเนาะนี่ครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะนี่ครับนะครับมีนักท่องเที่ยวมาหลายครับ ผมกับบรรยากาศข้างหน้านะครับ กับบรรยากาศด้านหน้าของหอพระแก้วนะครับเนาะนะครับอ่าเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับอ่านะครับสำหรับคนลาวเองก็ที่ค่าเข้าด้านในก็สิบพันกีบนะครับ ต่อคนนะครับ แล้วก็คันนักท่องเที่ยวทั่วไปก็อยู่ที่สามสิบพันกีบบ่นะครับเนาะนะครับคันคันบ่คันจำบ่ผิดนะครับนะครับนี่แหละครับผมอืมบรรยากาศนี่เลยนะครับอืมเป็นหอพระแก้วนะครับ ก่อนที่เอ่อพระแก้วอยู่นี่นะครับ จะเป็นองค์รูปสีดำนะครับเนาะก่อนที่จะอัญเชิญไปไว้เมืองไทยนะครับเนาะนะครับ อยู่เมืองไทยก็เป็นองค์สีเขียว อยู่นี่องค์จำลองเป็นสีดำนะครับ อันนี้ประคำกับพาเจลินนะครับย่างมาไหว้นะครับ อยู่หอพระแก้วนะครับ แห่งนี้นะครับเนาะเป็นหอใหญ่ครับผมนะครับครับอ่าเป็นหอใหญ่นะครับอืมครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่เบิ่งอยู่ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของอ่าพี่น้องสปปลาวชาวเวียงจันทน์เฮานะครับเนาะนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจลินจะชวนไปทางใดต่อนะครับนะนี่ครับนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาหลายเลยครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณหลายๆครับสบายดีสวัสดีครับ